มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง หายนะมาเยือนกัมพูชาแล้วครับ จากที่เคยปากดีท้าทายประเทศไทยเรา เรียกแรงงานกลับบ้านเป็นล้านๆสุดท้ายดาบนั้นคืนสนองเต็มๆครับ ล่าสุดสื่อกัมพูชาและองค์กร เอ็น จี โอ ของเขาเอง ออกมาร้องโอดโอยกันลั่นประเทศแล้วว่า ตอนนี้มีแรงงานตกงานเกือบล้านคน ทะลักกลับเข้าประเทศกำลังจะอดตายกันหมดแล้ว นี่คือระเบิดเวลาที่ฮุนเซนสร้างขึ้นมากับมือ และมันกำลังจะสั่นคลอนบัลลังก์ของเขาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาขยี้ให้ฟังครับ ว่าหายนะครั้งนี้มันพินาศขนาดไหน
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ แอท คิม พร็อพเพอร์ตี้ ไลฟ์ นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาต่อยอดเรื่องราวจากตอนที่แล้วครับ หลังจากที่นักลงทุนต่างชาติเริ่มหนีตายออกจากกัมพูชา ตอนนี้เราจะมาเจาะลึกถึงผลกระทบที่เจ็บปวดที่สุด ที่เกิดจากการตัดสินใจที่ผิดพลาดของผู้นำกัมพูชา และมันกำลังจะนำไปสู่จุดจบของระบอบนี้ครับ พี่น้องครับ ตั้งแต่ความขัดแย้งชายแดนมันปะทุขึ้นมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม มันก็มีวาทกรรมหนึ่งที่เราได้ยินกันตลอดใช่ไหมครับ คือการเถียงกันว่าใครกันแน่ที่ต้องพึ่งใคร ฝั่งไทยเราก็รู้ดีอยู่แก่ใจว่าเรามีบุญคุณกับกัมพูชามาตลอด ตั้งแต่สมัยเขมรแดงจนถึงปัจจุบัน แต่ฝั่งรัฐบาลกัมพูชากลับสวนมาว่า ไม่จริง ไทยต่างหากที่ต้องพึ่งแรงงานราคาถูกของเขา ธุรกิจไทยต่างหากที่ไปโกยเงินจากบ้านเขา แต่พอไทยเราเอาจริง ปิดด่านชายแดนขึ้นมาจริง ๆ เท่านั้นแหละครับ ความจริงทุกอย่างก็ปรากฏ ฝ่ายที่ออกอาการเหมือนจะขาดใจตายกลับเป็นฝั่งกัมพูชาครับพี่น้อง แรงงานที่ถูกหลอกให้กลับบ้านไปก็ตกงานกันเป็นแสนๆ ของในประเทศก็แพงขึ้น คุณภาพก็ห่วยลง และที่หนักที่สุดคือ ตอนนี้นักลงทุนต่างชาติที่เคยไปลงหลักปักฐานที่นั่น ก็เริ่มหนีตายกันออกมาแล้วครับ พี่น้องครับ หายนะทางเศรษฐกิจที่กำลังเกิดขึ้นกับกัมพูชาตอนนี้ มันคือการฆ่าตัวตายชัดๆ และคนที่กำลังจะหนีตายออกมาเป็นกลุ่มแรก ก็คือนักลงทุนที่สุขุมและเกลียดความเสี่ยงที่สุดอย่างญี่ปุ่นครับ หนึ่ง. ดาบที่หันกลับมาทิ่มแทง จากคำขู่สู่หายนะที่สร้างเอง จุดเริ่มต้นของหายนะครั้งนี้ มันเกิดจากการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างมหันต์ของระบอบฮุนเองครับพี่น้อง การประกาศกร้าวเรียกแรงงานชาวกัมพูชากลับประเทศ โดยหวังว่าจะใช้เป็นเครื่องมือกดดันให้เศรษฐกิจไทยเราสั่นสะเทือน มันคือการเดิมพันที่สูงเกินตัว และผลลัพธ์ก็คือดาบที่ส่งออกไป มันไม่ได้โดนเราเลยแม้แต่น้อย แต่มันกลับวกกลับมาทิ่มแทงตัวเองอย่างสาหัสครับ ตอนนี้คลื่นแรงงานเกือบล้านคนที่กลับบ้าน ไม่ได้กลับมาพร้อมกับงานและรายได้ แต่กลับมาพร้อมกับสถานะคนว่างงานในทันทีครับ รายงานจาก Mekong Strategic Capital ที่เผยแพร่ผ่านหอการค้ายุโรปในกัมพูชา ชี้ชัดแล้วว่าการกลับมาของแรงงานจำนวนมหาศาลนี้ทำให้เงินที่ส่งกลับประเทศหรือ remittance หายวับไปทันทีถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งคิดเป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ทั้งประเทศ นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขนะครับพี่น้อง แต่มันคือชีวิตของครอบครัวนับล้านในชนบทของกัมพูชาที่ต้องพึ่งเงินก้อนนี้ในการประทังชีวิต ตอนนี้เส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจระดับครัวเรือนของพวกเขาถูกตัดขาดไปในชั่วข้ามคืนครับ
สอง. เสียงร้องจากข้างในเมื่อ เอ็น จี โอ เองยังทนไม่ไหว เรื่องนี้มันหนักหนาสาหัสขนาดไหนนะครับ หนักขนาดที่ว่าองค์กรภาคประชาสังคม หรือ เอ็น จี โอ ของกัมพูชาเอง สิบแปด แห่ง ต้องรวมตัวกันออกแถลงการร่วมเลยครับพี่น้อง นี่คือเสียงจากคนของเขาเองนะครับ เขาเตือนรัฐบาลของตัวเองว่า ถ้าไม่มีมาตรการช่วยเหลือด่วน แรงงานที่กลับมาจะต้องเผชิญกับความทุกข์ยากอย่างแสนสาหัส และสถานการณ์นี้มีแนวโน้มที่จะก่อให้เกิดผลกระทบหายนะ ต่อเศรษฐกิจที่มันหนักหนาอยู่แล้วครับ พี่น้องเห็นไหมครับ นี่ไม่ใช่เสียงจากนักวิจารณ์นอกประเทศ แต่นี่คือเสียงเตือนจากองค์กรของชาวกัมพูชาเอง ที่มองเห็นอนาคตอันมืดมนอยู่ตรงหน้า พวกเขามองเห็นว่ารัฐบาลได้ใช้ชีวิตของประชาชนเป็นเครื่องมือต่อรองทางการเมือง และเมื่อเกมการเมืองไม่เป็นไปตามที่คาด ก็ทอดทิ้งประชาชนให้เผชิญชะตากรรมตามยถากรรมครับ สาม. เปิดแผลเศรษฐกิจ เมื่อความสามารถในการแข่งขันเป็นแค่ภาพลวงตา วิกฤตแรงงานครั้งนี้มันได้กระชากหน้ากากเศรษฐกิจกัมพูชาออกมาให้คนทั้งโลกเห็นเลยครับ ว่าที่ผ่านมาที่ดูเหมือนจะเติบโตได้น่ะ มันเป็นแค่ภาพลวงตา ปัญหาที่ชัดที่สุดที่ เอ็น จี โอ ของเขาชี้ออกมาคือ ความไม่สอดคล้องของทักษะแรงงาน หรือ skills mismatch ครับ กระทรวงแรงงานกัมพูชาอาจจะป่าวประกาศว่ามีตำแหน่งงานว่างกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น อัตรา แต่ความจริงที่เจ็บปวดคืออะไรทราบไหมครับ ตำแหน่งงานเหล่านั้นส่วนใหญ่อยู่ในภาคการผลิตในโรงงานตามเมืองใหญ่ แต่แรงงานเกือบทั้งหมดที่กลับมาจากไทย มีทักษะในภาคก่อสร้างและภาคเกษตรกรรม และบ้านของพวกเขาก็อยู่ในชนบท มันเหมือนบอกให้ชาวนาไปประกอบรถยนต์ บอกให้ช่างปูนไปเย็บเสื้อผ้า มันทำได้ไหมครับ มันคือช่องว่างขนาดมหึมาที่แสดงให้เห็นถึงความล้มเหลว ในการวางแผนเศรษฐกิจของรัฐบาลกัมพูชาอย่างสิ้นเชิงครับ วิกฤตทางนี้มันตอกย้ำความจริงที่ว่าการเติบโตของกัมพูชาที่ผ่านมา ไม่ได้เกิดจากศักยภาพของตัวเอง แต่เป็นการเช่าความสามารถในการแข่งขันมาจากเศรษฐกิจไทย และเมื่อผู้นำตัดสินใจท้าทายเจ้าของบ้านอย่างเรา ผลก็คือการถูกขับออกจากห่วงโซ่อุปทานโลกอย่างเจ็บปวดครับ สี่. เชื้อแห่งความอดอยาก จากประท้วงสู่สงครามกลางเมือง อย่าประมาทความหิวโหย คำนี้คือสัจธรรมครับพี่น้อง และดูเหมือนว่าระบอบฮุนกำลังจะได้รับบทเรียนราคาแพง การกลับมาของแรงงานว่างงานเกือบล้านคน มันคือการอัดฉีดเชื้อแห่งความสิ้นหวัง และความอดอยากเข้าไปในสังคมที่กำลังคุรุนอยู่แล้วครับ เราได้เห็นการประท้วงใหญ่ของคนงานหลายพันคนจากโรงงานทาราอินเตอร์เนชั่นแนลที่ลุกฮือปิดถนนหลวง เพื่อเรียกร้องค่าแรงและสวัสดิการที่ดีขึ้น เราได้เห็นความรุนแรงประทุขึ้นที่เมืองสีหานุวิล เมื่อแรงงานในธุรกิจสีเทาลุกฮือประท้วงและทำลายทรัพย์สิน สถานการณ์เหล่านี้คือสัญญาณเตือนว่าความอดทนของประชาชนรากหญ้ากำลังจะถึงจุดสิ้นสุดแล้วครับ แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นสำหรับระบอบฮุนคือ รอยร้าวที่อาจเกิดขึ้นภายในกองทัพครับพี่น้อง รัฐบาลสามารถทนการประท้วงได้ ตราบใดที่ทหารยังภักดี แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าทหารระดับล่างเองก็กำลังอดอยากและสิ้นหวังไม่ต่างจากประชาชน ข้อมูลที่ถูกแฉออกมาก่อนหน้านี้ว่า เงินเดือนทหารแนวหน้า ถูกยักยอกไปจนเหลือแค่ แปดร้อย บาท มันยังก้องอยู่ในหัวของพวกเขาครับ
พี่น้องลองจินตนาการดูนะครับ หากสถานการณ์บีบคั้นถึงจุดที่ประชาชนผู้หิวโหย ลุกฮือขึ้นทั่วประเทศ และรัฐบาลสั่งให้ทหารที่ครอบครัวของพวกเขาก็กำลังอดอยากเช่นกัน ให้ออกไปปราบปรามพี่น้องร่วมชาติของตนเองคำถามสำคัญคือ พวกเขาจะเลือกทำตามคำสั่ง หรือจะหันปากกระบอกปืน เข้าหาผู้ที่กดขี่พวกเขามาตลอด นี่คือสถานการณ์ฝันร้ายที่สุดสำหรับระบอบฮุน และมันคือสภาวะที่สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดความวุ่นวายระดับสงครามกลางเมืองได้อย่างแท้จริงครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้มันคือลูกโซ่แห่งเหตุและผลที่ชัดเจนครับ การแสดงท่าทีทางการเมืองที่หยิ่งผยอง และคำนวณผิดพลาดของระบอบฮุนนำไปสู่หายนะทางเศรษฐกิจที่สร้างขึ้นเอง
หายนะครั้งนี้ได้เปิดเปลือยภาพลวงตาของความสามารถในการแข่งขัน และตอกย้ำการพึ่งพาเศรษฐกิจไทยอย่างสมบูรณ์ และท้ายที่สุด การล่มสลายทางเศรษฐกิจกำลังเติมเชื้อเพลิงให้กับวิกฤตทางสังคมและการเมือง ที่อาจนำไปสู่จุดจบของระบอบที่ปกครองประเทศมาอย่างยาวนานครับ บทเรียนที่สำคัญที่สุดที่ระบอบฮุนดูเหมือนจะไม่ได้เรียนรู้ก็คือ ความเจริญรุ่งเรือง และเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของกัมพูชานั้น ผูกติดอยู่กับประเทศไทยอย่างแยกไม่ออก การพยายามปฏิเสธความจริงข้อนี้ด้วยวาทกรรมชาตินิยม ได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นหายนะ และน่าเศร้าใจที่ผู้ที่ต้องรับเคราะห์กรรมทั้งหมดนี้ ก็คือพี่น้องชาวกัมพูชาผู้บริสุทธิ์ที่ต้องมาอดอยากเดือดร้อน เพราะการตัดสินใจที่ผิดพลาดของผู้นำของพวกเขาเองครับ โดยสรุปนะครับพี่น้อง ดาบที่ระบอบฮุนส่งออกมาเพื่อทิ่มแทงไทย ได้วกกลับไปทิ่มแทงตัวเองอย่างสาหัสครับ การเรียกแรงงานกลับประเทศอย่างพยองพองตัว ได้สร้างคลื่นสึนามิของคนว่างงานเกือบล้านคน ซึ่งสื่อและ เอ็น จี โอ ของกัมพูชาเองก็ยังออกมายอมรับว่าอาจก่อให้เกิดผลกระทบหายนะทางเศรษฐกิจได้ วิกฤตนี้ได้เปิดแผลความไร้ศักยภาพของเศรษฐกิจกัมพูชา ที่รัฐบาลอ้างว่ามีงานรองรับกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น ตำแหน่ง แต่กลับเป็นงานที่ไม่ตรงกับทักษะของแรงงานที่กลับมาเลยแม้แต่น้อย มันพิสูจน์ให้เห็นว่าที่ผ่านมาเศรษฐกิจของพวกเขาอยู่ได้ เพราะพึ่งพาประเทศไทยอย่างแท้จริง และเมื่อเส้นเลือดใหญ่เส้นนี้ถูกตัด ความสามารถในการแข่งขันจอมปลอมก็พังทลายลง ตอนนี้บัลลังก์ของตระกูลฮุนกำลังสั่นคลอนอย่างหนัก ไม่ใช่เพราะภัยคุกคามจากภายนอก แต่เป็นเพราะกองทัพคนว่างงานผู้หิวโหยที่พวกเขาสร้างขึ้นมาเอง ซึ่งกำลังจะกลายเป็นเชื้อเพลิง ที่อาจนำไปสู่ความวุ่นวายระดับสงครามกลางเมืองได้ในไม่ช้านี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ ไลน์ แอท คิม คอมพานี ไลฟ์ ใครมาจากคลิปนี้ แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมิน แล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจ ไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม พร็อพเพอร์ตี้ ไลฟ์ นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ